สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ Why we gonna go to Vegas well?
Because we're gonna watch Miss Universe.
Okay.
And
One night stand. <laughs> And yeah, we gonna find something to eat in Vegas.
what kind of food?
Now. แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรดื่มกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผมต้องเปิด vlog อ่ะในห้องนอน แต่ว่าเพื่อนด้วยความที่บอกว่า เออเดี๋ยวถึงแล้วจะโทรหาประมาณ ยี่สิบ นาที พอมันโทรมาปุ๊บ ก็คือว่ามันบอกว่าถึงหน้าบ้านแล้ว ผมก็เลยต้องมาเปิดในรถ ก็เลยต้องรีบอาบน้ำทุกอย่างเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่าตอนเนี้ยเราจะไปลาสเวกัสกัน ก็คือเป็นทริปด่วนทริปไฟไหม้เลยนะครับผม ก็คือจะไปกันคืนเดียว แล้วก็อยู่สองวัน แล้วก็กลับพรุ่งนี้ตอนเช้า ก็คือเพื่อนชวนไป hang out ที่บ้านเขา แล้วตอนนี้ผมอยู่กับเวลนะครับผม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เวกัสครับ แล้วเวกัสมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน Make a right yeah ตอนนี้ก็คือหิวข้าวก็มาซื้อ McDonald's ก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าการสั่ง McDonald's ที่อเมริกาจะเป็นยังไงนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น drive thru แล้วก็เราอ่ะจะสั่งกับเขาก่อน แล้วเดี๋ยวต้องมาจ่ายตังค์ แล้วหลังจากจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บก็จะไปรับของนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน ผมก็คือว่า เราจะได้หมายเลขอะไรแล้วก็สั่งอะไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ สั่งเป็น spicy McChicken สองชิ้นนะครับ แล้วก็โค้กสองที่นะฮะ
Four. It's a it's a four string.
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวกัสเลยครับ คือตอนนี้ผมง่วงมาก เดี๋ยวผมจะของงีบก่อน แล้วสลับขับรถกับเพื่อนผม <laughs> จะเจอกันครับ ไป Okay, why we gonna go to Vegas well?
Because we're gonna watch Miss Universe.
Okay. <laughs> Yeah, because he told me like in the Philippines, the Miss Universe is really biggest for you guys. And we gonna go to stay at Will friend house and then for one night, right?
Yeah, one night.
Yeah.
Yeah, one night stand.
One night stand. <laughs> And yeah, we're gonna find something to eat in Vegas.
What kind of food?
Um, I prefer Asian and prefer white.
Oh, <laughs> American food and Asian food.
<laughs> American food is a good and Asian food.
Yes.
Yes. All right.
We want a buffet too.
Buffet, that's good too. <laughs> Alright, see you in Vegas, guys.
Okay, see you. Bye.
อ่าตอนนี้นะครับคือ
เห็นไหมครับ
หิวมาก
สวัสดีครับ
แล้วก็กะว่าเออนี้เรามาที่ห้างก่อนนะครับ คืออยากกินกาแฟมากเพราะเพื่อนบอกว่าขับรถไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้ผมขับรถต้องหาซื้อกาแฟก่อน <laughs> แล้วคือตอนนี้เรามาหาซื้อกาแฟสตาร์บัคกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเป็นคนขับรถแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อนผมมันนอนแค่สี่ชั่วโมงเองแต่ผมมานอนสามชั่วโมง ผมต้องขับรถโอเค You wanna ask for a Starbucks?
Um, Starbucks?
I don't know what it is.
Yeah, sure.
เดี๋ยวเจอกันนะครับ สรุปได้ Coffee Bean แทนนะครับ <laughs> ไม่หา Starbucks ไม่เจอ มันมันไม่กินเพราะว่าถ้ามันกินแล้วมันจะอึก็เลย
Kilometer.
What the fuck? Shut up. <laughs> Right, I said like if you drink coffee, you will want to poop after that.
Oh yeah.
<laughs> Yeah, me too after that. Let's see how. Bye now. Woo. <laughs> My turn now.
Yeah, now.
โอเค เดี๋ยวประมาณอีกสักสองชั่วโมงนะครับ เราก็จะถึงแล้ว แล้วคือตอนเนี้ยเพื่อนจะกินข้าว <laughs> ผมก็เลยต้องขับรถ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับที่เวกัส bye ตอนนี้นะครับเราไปบ้านเพื่อนมาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ <laughs> ผมก็มาเที่ยวกับเพื่อนนะครับมันมีเพื่อนอีกสองคนอยู่ตรงนั้น มันไม่กล้าเดินมา โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปบาร์กันนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีgamble อยู่ทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาอะไรดื่มกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย คือตอนนี้ออกมาจากบาร์แล้วนะครับผมก็คือว่าจะไปหาอะไรกินกันก่อนหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านกันเพราะพรุ่งนี้ผมต้องกลับ แอล เอ ไวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีทำธุระประมาณตอนเย็นด้วยนะครับไงคืนนี้ good night นอนหลับฝันดีครับ bye bye
Bye.
Bye. I'm home right now, and then all my friends gonna try to go sleep now. And good night, guys. Bye. See you tomorrow. Back to L A tomorrow too. Bye.
Bye.
Good morning นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วก็ เดี๋ยวผมต้องมีธุระประมาณตอนหกโมงเย็น แล้วตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องรีบไปอาบน้ำกลับ แอล เอ แต่คิดว่าจะช้อปปิ้งก่อนข้างทาง แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามีเวลาเหลือไหม คือตอนนี้ plan ก็คือว่าเดี๋ยวต้องไปกินข้าว แล้วก็หลังจากนั้นก็ขับรถกลับ แอล เอ เลย งั้นเดี๋ยวดูกันว่าแผนวันนี้จะได้ทำอะไรบ้าง เพราะว่าต้องไปทำธุระตอนหกโมงเย็นที่ แอล เอ ครับ เดี๋ยวเจอกันไป <laughs> What are you making? <laughs> Oh, five eggs. That's got spam. Just one hand, just one hand. ตอนนี้นะครับผมต้องมานั่งทำงานก่อนนะครับ เพื่อที่จะกลับ แอล เอ แล้วก็พร้อมจะไป meeting ตอนเย็นนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมต้องทำงานก่อนแล้วก็รีบกินข้าวแล้วก็กลับ แอล เอ นะครับ ไปตอนนี้นะครับเรากำลังจะกลับ แอล เอ แล้ว แล้วเดี๋ยวว่าจะไป outlet ข้างทางก่อน แต่ว่าต้องไปถึงที่นู่นก่อนหกโมงไม่รู้ว่าจะทันไหมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ bye What? I can't open the door. Okay. นี้นะครับก็ stop ที่หนึ่งก็คือเมื่อวานอ่ะเจ็ด stop แต่วันนี้ stop แรกอยู่ก็คือจะมาซื้อ Starbucks กับเพื่อนก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนตอนเช้าด้วยก็คือต้องหากาแฟกินเมื่อกี้กินมาแก้วหนึ่งแล้ว แต่รู้สึกไม่ strong พอ ก็คือตอนนี้จะไปอีกแก้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วครับ bye เจอกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมแวะซื้อ Starbucks เสร็จละ แล้วเดี๋ยวต้องขับยาวไปถึง แอล เอ เลยประมาณอีก สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่อยากแวะ Outlet มากเลย แต่ต้องดูก่อนว่ามีเวลาไหม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ แอล เอ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว บ๊ายบาย แล้วคือตอนนี้ แอล เอ traffic มากเลย รถติดนะครับ ผมว่า <laughs> อีกประมาณ สิบ นาทีน่าจะถึง โอเค งั้นเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันก็ตอนผมไปนอนแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายครับ